เวลาที่เรามาเล่นยิมในห้องนี้นะคะ เนี่ย เด็กชายส้มฉุนก็จะ เข้ามายุ่ง เข้ามาป่วนตลอดนะ นี่ก็เป็นห้องเก็บของนะคะ แต่ว่าเราก็เอาเครื่องออกกำลังกาย มาวางไว้ เพื่อที่จะได้ออกกำลังกายกัน แต่เจ้าฉุนนี่ พอเห็นเจ้าอ้อ เอ้ย พอเห็นป้าอ้อมาในยิมเขาก็จะเข้ามา คือตามเข้ามาตลอดนะคะ ทำอะไร ทำอะไร ไม่กัด ไม่กัด ฉุน เอ๊ะ ทำไมชอบกัดจังเลย เดี๋ยวมันพังนะนั่นน่ะ หืม ไม่โซน ไม่โซน ชอบกัดนู่นกัดนี่ประจำ หืม หนูเป็นแมวนะ หนูไม่ใช่น้องหมานะ ออกมา ฉุนครับ ไม่รู้มุดไปทำอะไร ออกมาเร็ว จ้าเอ ออกมาแล้วเหรอ <laughs> ที่ยิ่งแบบรกๆยิ่งชอบใช่ไหม ชอบมากเลย ห้องเก็บของเนี่ย มันเหมาะกับฉุนมากใช่ไหม ฮะ ชอบแต่อะไรที่มันรกๆรุงรัง ชอบซ่อนตัว ชอบ ชอบคนชอบรื้อ <laughs> ไปละ พอพูดถึงก็ไปละ